เจริญพรวันนี้ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ เป็นวันบุญใหญ่เนาะหลายท่านก็ อาจจะไปวัดทำบุญกัน วันนี้มีคนใส่บาตรเยอะมากเลยนะ ปรารภว่าเป็นบุญข้าวสาก ของ ชาวไทย ภาคอีสานเนาะ หรือถ้าเป็นภาคเหนือก็เรียกว่า บุญสลากภัต แล้วก็ตรงกับช่วงเทศกาลชิงเปรต ของทางภาคใต้ด้วย กล่าวโดยง่ายก็คือ เป็นการ เตรียม ขนม อาหาร หรือสิ่งของถวายพระ โดยการจับ สลาก ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าที่ไปที่มาของงานบุญตรงนี้เนาะแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญ ในเรื่องสลากภัตคือการถวายเพื่อ พระภิกษุสงฆ์เนี่ย มันคือการแสดงออกถึงความกตัญญู ที่มีต่อผู้มีพระคุณ แก่ผู้ที่ล่วงลับ ซึ่ง คำว่าชิงเปรต ไม่ได้หมายความว่าเป็นเปรตเสมอไปนะ เปตะหรือ ที่มาก็คือว่าเปตจะแปลว่าละไปแล้วล่วงลับไปแล้วหรือคนที่ตายไปแล้วนั่นเอง คือญาติของเราที่ล่วงลับไป ซึ่งเชื่อกันว่า ในช่วงเทศกาลเนี้ย ทาง ยมโลกจะปล่อยให้ สัตว์นรกได้มารับส่วนบุญเนาะจริงๆไม่จำเป็นต้องปล่อยมาก็สามารถรับบุญกุศลได้ เพียงแต่อาจจะต้อง งดการลงโทษเพื่อให้ใจพร้อมในการรับบุญกุศล ลูกหลานที่มีใจกตัญญูก็จะนึกถึง คุณงามความดีของพ่อของแม่ ของปู่ย่าตายาย หรือ เพื่อนสนิทมิตรสหาย ที่มี น้ำใจดีต่อเรา เอื้อเฟื้อสนับสนุนช่วยเหลือเราแต่เขาล่วงลับไปแล้ว ก็เลยเพียรทำความดี ที่ไปที่มาของเรื่องนี้ในปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ธรรมบท ว่าด้วยเรื่อง ภรรยาคนหนึ่งเนาะ แต่งงานกับสามีมานานแล้วไม่มีลูก ก็อยากให้ สามี มีลูกสืบสกุล ก็เลยเสาะหาผู้หญิงมาเป็น เมียน้อยนะฮะ อนุภรรยาของสามีเนี่ยนะ แต่พออยู่ไปอยู่ไปเนี่ย เมียน้อยเนี่ย ก็ตั้งครรภ์ แทนที่นางจะยินดีนะ กับอิจฉาเมียน้อย หาทางกลั่นแกล้ง ด้วยการให้ทานยาขับ ลูกก็เลยต้องตายถึงสองวาระ โดยแอบเอายาขับเลือดเนี่ยนะ ทำให้แท้งเนี่ย ผสมไว้กับ หยูกยาที่ จะบำรุงครรภ์ อ้างว่ายาที่ให้เนี่ยเป็นยาสำหรับบำรุงบำรุงครรภ์นะ ทำให้ลูกนี่แข็งแรงเนี่ย แต่กลายเป็นว่าทำให้เด็ก แท้งนะ คือตายตั้งแต่อยู่ในท้อง ภรรยาน้อยเนี่ย ก็นึก หรือเข้าใจแล้วล่ะว่าตัวเองถูกกลั่นแกล้งเนาะ ด้วยความอิจฉา ตอนหลังลูกคนที่สามเนี่ยนางไม่บอกเลยเก็บเรื่องเงียบจน ท้องโตปิดบังไม่ได้ ภรรยาหลวงก็เลย แอบเอายา ดังกล่าวข้างต้นเนี่ยนะ ซ่อนไว้เป็นในอาหาร สุดท้าย ความที่ท้องมันโตแล้วเด็กมันโตแล้วเนี่ย มันจึงออกยาก ขณะที่ กำลังท้องเนี่ยกำลังแท้งเนี่ยนะเลือดก็ออกเยอะใช่ไหมแล้วก็ทรมาน แม่มาก ภรรยาน้อยก็เสียชีวิตไปด้วยความทรมานนั้น แต่ก่อนตายอาฆาตแค้น เมียหลวงเนาะ ก็บอกว่า ผู้หญิงคนนี้เอาเรามาเป็นอนุภรรยา แล้วทำให้ลูกเราตายไปถึงสองสามครั้ง ตัวเราเองก็กำลังจะตายเพราะผู้หญิงคนนี้ อย่างนั้นเลยเราขอจองเวร ผู้หญิงคนนี้ในภพชาติต่อไป ปรากฏ สามีรู้ข่าว ว่าเมียหลวงเป็นเหตุหรือเป็นคนสร้างเหตุการณ์นี้ขึ้นมาทำให้ภรรยาตัวเองตายก็เลยทำร้ายจนเสียชีวิต ภรรยาหลวงก็ตายไปเกิดเป็น ไก่ในบ้าน เมียน้อยก็ตายแล้วเกิดเป็นแมวในบ้านหลังนั้น หลังจากนั้น ก็มีการจองเวรกัน แมวก็ไปกินลูก ไก่เนาะ สองรอบ นะสองครั้งเลย ตายหมด พอรอบที่สามเนี่ย ก็จะกินทั้งแม่ทั้งลูก ก่อนตายแม่ไก่อาฆาตแค้นว่า ไอ้แมวตัวนี้มันกินลูกฉันทั้งสองรอบแล้ว รอบนี้มันจะกินทั้งฉันแล้วก็ลูกด้วย ฉันจะจองเวรจองกรรมมัน คิดได้อย่างนั้นเนี่ยก็ตาย ทำให้ได้เกิดเป็นเสือในป่า แล้วแมวตัวนั้นก็ไปเกิดเป็นกวาง แม่กวางก็ ตั้งท้องเนาะแล้วก็ออกลูกมา ก็ถูกเสือกินอีก เห็นไหมโยม เออมันเวียนกันอย่างเงี้ยจองเวรจองกรรมไม่รู้จักจบจากสิ้น หลังจากนั้น เสือก็มากินลูก ตัวแรกผ่านไปตัวที่สองผ่านไปตัวที่สามจะกินทั้งแม่และก็ลูก กวางก็อาฆาตแค้นอีก ก่อนตายนะ ฉันจะจองเวรไอ้เสือตัวนี้ สุดท้ายกวางก็ได้เกิดเป็นนางยักษ์ ส่วนเสือ กลับมาเกิดเป็น เด็กผู้หญิง และเจริญเติบโตมีครอบครัว ตอนหลังเมื่อนางยักษ์เนี่ย รู้ข่าวว่ามีผู้หญิงคนนี้ตั้งครรภ์ด้วยความอาฆาตแค้นเนาะ ก็เลย มา หาทางหลอกลวงนะแปลงกายมาเป็น ญาติญาติขออุ้มเด็กแล้วเอาเด็กไปกิน สองวาระอยู่ พอถึงวาระที่สามเนี่ยผู้หญิงคนนี้รู้แล้วว่ามี นางยักษ์มา มุ่งร้ายตัวเองและลูก ก็เลยพยายามปกป้อง ไม่ให้คนอื่นมารับลูกไปไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ยกเว้นสามีตัวเองพยายามปกป้องพยายามช่วยเหลือ จนภายหลังเนี่ย ตอนที่จะคลอดใช่ไหมฮะคลอดเสร็จก็ พอปกป้องแล้วเนี่ยก็เลยพากันย้ายหนีมา แต่แล้วก็ นางยักษ์อุตส่าห์ตามมานะ ตอนหลังนางก็วิ่งเข้าไปสู่พระเชตวันแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากพระพุทธเจ้า นำเด็กซึ่งเป็นลูกของเขาเนี่ยวางที่พระบาทพระเจ้าแล้วบอกขอพระเจ้าเป็นที่พึ่งด้วย พระเจ้าก็เลยตรัสสอน ทั้งนางยักษ์แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นว่า อย่าได้จองเวรจองกรรมกันเลย เวรกรรมที่เธอจองเวรกันมามันยาวนานเหลือเกินพระองค์ก็เล่าเรื่องราวต่างๆ ตั้งแต่ต้นมาจนถึงตอนนี้ให้ทั้งคู่ได้ฟัง ทั้งคู่ก็เลยขอขมาแล้วก็ กลับมาคืนดีกันนะละการจองเวรกันกลับมาเป็นมิตรกัน ภายหลัง ก็ได้มีการเชิญให้นางยักษ์ไปสิงสถิต ที่ต้นไม้แห่งหนึ่งเนาะในบริเวณบ้านของผู้หญิงคนนั้น แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ทำบุญอุทิศให้กับยักษ์บ่อยๆ ยักษ์ก็ซาบซึ้ง ด้วยความที่นางมีความสามารถในการรู้ว่าปีไหนฝนจะตก มากๆหรือปีไหนฝนตกน้อยก็มาแนะนำ นางก็ ทำนาได้ผลดีเนาะ ปีไหนฝนตกเยอะก็ทำงานทำนาบนที่ดอน นะฮะปีไหน ฝนตกน้อยก็ทำนาในที่ลุ่มอย่างเงี้ยเป็นต้น ชาวบ้านในละแวกนั้นก็สงสัยว่าทำไม เวลาน้ำท่วมเนี่ย หรือน้ำหลากมาเนี่ย นาของผู้หญิงคนนี้ไม่ค่อยเจอปัญหาเพราะอะไร ก็ได้คำตอบว่ามีที่ปรึกษาดีเลย ชาวบ้านก็เลยอยากจะรู้บ้าง ก็เลย ไปสอบถามนางยักษ์นางยักษ์ก็ให้คำแนะนำแต่ละปีแต่ละปี และชาวบ้านก็เลยรับ มาน้ำใจเนาะคือแบบซาบซึ้งในน้ำใจตรงนั้น ก็เลย ทำบุญอุทิศให้โดยการ ทำเป็น ภัตตาหารนะ แปดชุดมาถวายกับพระอุทิศให้กับนางยักษ์ ทุกทุก วัน แต่ด้วยความที่อาหารมีจำนวนน้อยนะมีแค่แปดชุด การถวายพระทั้งวัดมันก็เลยเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย ก็เลยมีการจับสลาก เพื่อให้พระได้รับรูปไหนที่ได้สลาก หมายถึงว่ามีชื่อว่าได้รับเนี่ยก็จะรับทานตรงนั้นไปนะสลากภัตตรงนั้นไปส่วนรูปไหนที่ไม่มีชื่อว่าได้ก็ก็ไม่ได้รับในวันนั้นๆอย่างนี้เป็นต้นนี่เป็นที่ไปที่มาส่วนหนึ่งที่ปรากฏในพระคัมภีร์ธรรมบท ก็เป็นบุญกุศลที่เราสามารถทำได้ จริงๆเราสามารถทำในช่วงเวลาอื่นก็ได้นะสลากภัตแต่นิยมกันในช่วงเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นภาคกลาง ภาคอีสาน หรือภาคใต้ ซึ่งการทำบุญนั้นอาจจะไม่จำกัดเฉพาะการถวายอาหารเนาะอาจจะเป็นการรักษาศีลการฟังธรรมปฏิบัติธรรม หรือทำความดีประการต่างๆได้ทั้งสิ้นเลย เพื่อจะอุทิศส่วนกุศลนั้นให้กับคนที่เรารัก ที่เขาจากไปแล้ว คนที่เคยมีบุญคุณต่อเรา คนที่เคยผูกพันกับเรา ที่เขา จากโลกนี้ไปแล้ว และในโลกหน้า หรือใน ภพภูมิหลังความตายเนี่ย มันไม่มีเงินมีทองใช้นะ ก็คือไม่มีการผลิตเงินทองในการจับจ่ายใช้สอย สิ่งที่มีค่าสูงสุดก็คือบุญกุศล ไม่ว่าจะเป็นสุคติภูมิ มีเทวดามีพรหม เป็นต้น หรือ ทุคติภูมิ ได้แก่นรก เปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน จำเป็น ที่ต้องอาศัยบุญ สัตว์นรก บางตัวเนี่ยได้รับบุญกุศลก็สามารถพ้นจากกรรมตรงนั้นเลย นะดังเรื่องที่หลวงพ่อจรัญได้เล่าถึงตาแปะคนหนึ่ง ซึ่งไม่ได้ทำดีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน วันๆก็ ฆ่าหมูแล้วก็ขายหมู ในวันที่แกตายไปเนี่ย แกเกือบต้องตกนรกอ่ะ โยมบาลถามถึงความดีก็นึกไม่ออก แต่พอกำลังถูกพาไปลงนรกเนี่ย ถูก ทรมานเนี่ย เห็นเปลวไฟในนรกนึกถึงจีวรลูกชายซึ่งบวชเป็นเณร ก็บอกว่าฉันมีความดีอันนึง คือบวชเณร ลูกฉันเป็นสามเณรว่างั้น ก็เลยมีโอกาสได้กลับมา ฟื้นจากความตายนะ แล้วก็เล่าว่าที่รอดมาได้เนี่ยเพราะว่าบุญกุศล ก่อนหน้านี้แกพยายามให้ลูกชายสึกออกจากการเป็นเณร เพื่อมาช่วยสานต่อธุรกิจของแก ลูกชายที่มาบวชเณรก็เพราะไม่อยากจะมีอาชีพนี้แหละ ไม่อยากทรมานสัตว์ แต่แล้ว พอแกฟื้นมาจากความตายแกเลิกเลยนะเลิกอาชีพฆ่าหมูเลย และแถมบอกให้ลูกชายบวชนานๆอย่าสึกอย่าสึก อันนี้คือความซาบซึ้ง ในบุญกุศล เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราทำความดีบ่อยๆเป็นประจำเราสามารถส่งความดีนี้ยังผู้ล่วงลับได้มีตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งเนาะ มี นางเปรตตนหนึ่ง ซึ่งเป็น แม่ในอดีตชาติของพระสารีบุตร ได้มาหาพระสารีบุตรเนาะ แล้วก็ ร้องขอบุญกุศลจากท่าน ท่านก็ได้นำเศษผ้าเนี่ยไปถวายกับพระรูปหนึ่ง เพื่อท่านจะได้นำไป ซักไปเย็บ ไปย้อม แล้วพระสารีบุตรก็อุทิศส่วนกุศลนี้ให้กับ คุณแม่คุณแม่ก็พ้นจากการเป็นเปรต กลายเป็นเทพธิดาเลย ด้วยบุญกุศลตรงนั้น บางท่านอาจจะนึกไม่ออกว่า เอ๊ะ มันได้บุญมันเป็นยังไงเหรอ ส่วนคนที่ศรัทธาหรือเชื่อมั่นไม่มีประเด็นเนาะ ท่านที่อาจจะมีประเด็นสงสัยว่า เอ๊ะ บุญมันเป็นยังไง ให้เรานึกถึงเวลาเรามองใครบางคนเขาทำความดีแล้วปลื้มใจ ประทับใจ ยินดีกับความดีตรงนั้นเนี่ย มันเกิดความดีในใจเรา เกิดความสุขในใจเรา เราก็อยากจะทำแบบนั้นบ้าง ขณะที่เรา สุขใจดีใจภูมิใจปลื้มใจเป็นบุญกุศลแล้ว เพียงแค่ประทับใจเนี่ย ความรู้สึกตรงนี้เป็นบุญกุศลที่ จะทำให้เราเจริญก้าวหน้าในชีวิตได้ ในโอกาสถัดไปถ้าเรามีเวลาหรือเราสะดวก เรามีความพร้อมเราก็อาจจะทำบุญในแบบที่เราเคยเห็น เคยได้ยินหรือเคยยินดีมาตรงนั้น นี่ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ไม่ว่าใครทำอะไรก็แล้วแต่นะเห็นเขาใส่บาตรเราก็สาธุยินดีกับเขา เห็นเขาตั้งใจทำงานรับผิดชอบ สาธุเห็นเขา ทำการงานอย่างซื่อสัตย์ยุติธรรม แล้วก็สาธุกับเขา เห็นเขาขยันตั้งใจทำงาน ก็สาธุกับเขาเป็นบุญกุศลทั้งสิ้น อย่าไปสาธุกับคนชั่วนะฮะ เห็นเขาทำชั่วๆแล้วก็สาธุกับเขาอันนี้ไม่ดีเลยนะ เพราะฉะนั้น การที่เรา ทำดีแล้วบอกความดีของตนเองกับผู้อื่น ก็เป็นโอกาสให้เขานั้นได้ อนุโมทนา ได้ยินดีและได้บุญกุศลไปด้วย ในส่วนของผู้รับหรือส่วนที่คนที่ ได้รับรู้เรื่องราวเนี่ยแม้เขาจะไม่อุทิศหรือไม่บอกเราโดยตรงเนาะ แค่เรารู้ว่าเขาทำอะไร แล้วก็ยินดีกับเขาความดีก็เกิดขึ้นในใจเรา เติบโต และด้วยความดีเนี้ยจะเป็นตัวดึงดูด เรื่องราวดีๆเหตุการณ์ดีๆผู้คนดีๆโอกาสดีเข้ามาสู่ชีวิตของเรา เพราะบุญกุศลนั้น เป็นที่มาแห่งความสุข เป็นที่มาแห่งความเจริญเป็นที่มาแห่งความก้าวหน้า ในทางกลับกัน บาปอกุศล ก็จะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเข้ามา ปัญหาความวุ่นวายความเดือดร้อน หลายคนไม่สั่งสมความดีเพราะประมาทในชีวิต คิดว่าไม่ตายง่ายๆหรือไม่ศรัทธาในคุณงามความดี ชีวิตก็เลยติดขัด วุ่นวายสับสน แล้วก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดจากอะไร เพราะวันๆสนใจแต่การหาเงิน ใช้เงิน หาเงิน ใช้เงิน หาเงินใช้เงิน แล้วก็ตายจากไป ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้า เอาจริงๆการทำความดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เงินโดยซ้ำไป เช่นการรักษาศีลไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว การขยันรับผิดชอบงานทำงานด้วยความซื่อสัตย์ ก็เป็นการทำความดีทุกๆวันทุกๆครั้ง หรือแม้กระทั่งตื่นมาพร้อมกับความสดชื่นไม่ขี้เกียจ คือขยันกระตือรือร้นเนี่ย ขณะที่ตื่นนอนก็เป็นบุญกุศล ศึกษาหาความรู้ เป็นประจำก็เป็นบุญกุศล แนะนำบอกกล่าวผู้คนให้ทำในสิ่งที่ดีงามก็เป็นบุญกุศล เห็นไหมว่าการทำความดีหรือทำบุญไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินก็ได้ แต่หลายคนบางทีพอพูดถึงเรื่องบุญปุ๊บอ่ะนึกถึงเรื่องเงินเสมอๆรอฉันรวยก่อนค่อยทำบุญอันนั้นเป็นคนที่ไม่เข้าใจเรื่องบุญและก็ประมาท เขาจึงใช้ชีวิตในแบบที่อัตคัดบุญกุศล อัตคัดความสุข จึงไม่แปลกคนที่ ไม่ค่อยมีบุญหรือทำบุญกุศลน้อยนั้นจึงขวัญขวายหาความสุข ด้วยวิธีการที่ไม่เหมาะสมประการต่างๆเช่น เสพสิ่งเสพติด มัวเมากับสิ่งบันเทิงต่างๆ หรือเล่นการพนัน สิ่งเหล่านี้ มันคือการแสวงหาความสุข คำว่าแสวงหาความสุขก็บ่งบอกได้เองว่าลึกๆข้างในไม่ได้มีความผาสุกภายใน อาจจะฟังดูแรงไปนะ แต่ลองสังเกตสิ ว่าถ้าคนไม่ได้ศึกษาไม่พัฒนาจิตใจไม่ได้ทำคุณงามความดีเนี่ย มันสงบใจได้ยาก บางคนถึงขั้นนอนไม่ค่อยหลับ เพราะมีแต่ความเครียดความกังวลใจ ความน้อยเนื้อต่ำใจ ความเบื่อหน่ายท้อแท้ ความรู้สึกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลา หรือมีมุมลบๆกับตัวเองและชีวิต ทำให้ไม่มีความผาสุก เวลาทำสมาธิ จึงสงบไม่ได้ นิ่งไม่ได้ เพราะพื้นฐานไม่มีความสุข พอพื้นฐานไม่มีความสุขก็เลยวิ่งหาความสุขจากสิ่งบำรุงบำเรอข้างนอก และยิ่งวิ่งยิ่งไม่เต็มยิ่งแสวงหายิ่งบกพร่องยิ่งได้มาก็เหมือนยิ่งขาด เพราะต้องหาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เปลืองเวลา เปลืองแรง เปลืองทรัพย์ หมดเปลืองต่างๆนานา เพราะฉะนั้นถ้าเรากลับมาเชื่อเรื่องบุญกุศล เชื่อเรื่องคุณงามความดี แล้วแสวงหาทำความดีทีเล็กทีน้อย ทุกๆวันเป็นประจำ ชีวิตเราจะก้าวหน้าในทางบุญกุศล จิตใจเราพัฒนาขึ้น มีความสุขยิ่งขึ้น เราจะมีความสุขได้ง่ายขึ้น มีความทุกข์ได้ยากขึ้น โดยลำดับ โดยลำดับ เราก็จะชนะใจตัวเอง เพราะการทำบุญกุศลทุกๆครั้ง มันคือการชนะอำนาจฝ่ายต่ำ หรือกิเลสในใจเรานั่นเอง ขอทุกท่านมีความสุข เจริญพร